สวัสดีครับขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่รายการ สบสขอ talk รายการที่จะพาทุกท่านครับไปพูดไปคุยไป talk ครับเกี่ยวกับงานด้านระบบบริการสุขภาพ และระบบสุขภาพภาคประชาชนครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กันที่งาน APEC Health Week สองพันยี่สิบสอง นะครับที่โรงแรมมิเลเนียมฮิลตันกรุงเทพมหานครนะครับเป็นการประชุมสุดยอดผู้นำนะครับเรื่องของการแพทย์และสาธารณสุขนะครับด้านด้านเกี่ยวกับ เอเปคนะฮะภายในงานมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับวันนี้เราจะพาทุกท่านไปรับชมกันครับรับชมกันได้ในรายการเลยครับ
ครับก็วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับของประเทศไทยในการที่เราได้นำเสนอนะครับเรื่องของ Medical Hub ซึ่งตรงนี้เองนะครับเราก็มีแพ็กเกจการให้บริการต่างๆมากมาย ซึ่งก็มีการลดแลกแจกแถมนะครับให้กับผู้เข้าร่วมงานดังกล่าว นอกจากในส่วนของ Medical Hub แล้วนะครับ ซึ่งเรามีความภาคภูมิใจคืองานของอสมนะครับอสมก็เป็นงานหนึ่งที่ทาง กรมสบสนะครับได้ให้ความสำคัญ ซึ่งที่ผ่านมาในการจัดการโควิดอสมก็ช่วยในการจัดการโควิดจนกระทั่งระบบการสาธารณสุขของเราได้รับการรับจากทั่วโลก อันนี้ก็เป็นความยิ่งใหญ่ของเราที่จัดงานครั้งนี้นะครับ
เราจะมาชมในส่วนของบูธนิทรรศการนะครับของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพของเรานะครับภายในงานมีอะไรบ้างนะฮะเริ่มจากอันแรกเลยครับเป็น Service Hub นะฮะ Dental Hub นะฮะที่จะเป็นเรื่องของการทันตกรรมนะครับศูนย์กลาง ด้านทันตกรรมนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของ Wellness Hub ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีตัวของผลิตภัณฑ์ที่เป็น Products นะครับ Product Hub นะที่มีการนำเสนอนะครับผ่านทางช่องทางของ Medical Hub นะครับ .net แล้วก็รวมถึงทาง ซี พี โอ ด้วยองค์การเภสัชกรรมและที่สำคัญขาดไม่ได้นะครับที่นำเสนอไปเรื่องของการ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะครับหรืออสมนะครับที่สามารถสร้างชื่อเสียงไปโด่งดังไปทั่วโลกนะครับเป็นทำให้สุขภาพคนไทยแข็งแรงนะครับแล้วก็เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกเลยครับ
The third one is four pillars of Thailand Village Health Volunteers. So about one hundred twenty-five V H Vs were trained COVID nineteen prevention program and separated into four groups. The first one is twenty-five V H V Health Warrior. The second one is fifty V H V นักวิทย์ And third one is V H V นักระบาด or V H V Epidemiologist. The twenty, uh, fourth one is the twenty-five Mister Vaccines. The fourth project is Smart V H V application.
เราจะมาดูในส่วนของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับวันนี้มีการนำเสนออะไรกันบ้างนะครับในส่วนของนิทรรศการนะครับเดี๋ยวเชิญเจ้าหน้าที่นะฮะแนะนำเรื่องของการจัดบูธในครั้งนี้ด้วยครับ
ครับค่ะสำหรับบูธของเรานะครับก็จะมีบริการนะครับก็จะเป็นด้านนี้ก็คือจะเป็นนวดเท้านะครับ
อืม
แล้วก็ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นอ่านวดคอบ่าไหล่ครับ
อืม
ซึ่งเราจะโชว์การนวดให้กับอ่าชาวต่างชาติอย่างเงี้ยครับผมก็คือจะเป็นการนวดไทยการนวดไทยก็คือจะไม่มีการใช้อ่าน้ำมันหรือว่าอโรอโรมาใดๆครับ
อ่า อ๋อ อืม อืมยังไม่หมดอยู่เพียงเท่านี้นะครับกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกวันนี้ก็มีการมาจัดบูธนิทรรศการในส่วนตรงส่วนตรงนี้เป็นส่วนอะไรบ้างครับ
อ๋อส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของการมีแบ่งเป็นสามส่วนนะครับก็เป็นส่วนของการควบคุมคุณภาพของผลิตภัณฑ์ของตัวผลิตภัณฑ์ที่เราทำมานะครับกับตัวอย่างผลิตภัณฑ์
อา อา อืม
ที่มีมาโชว์ตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นส่วนของมาตรฐานของการทำสารสกัดสมุนไพรว่าเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งในส่วนของไอตัวอย่างที่เรา
อา อ๋อ อาๆ
เอามาโชว์นะครับก็จะเป็นเครื่องมือ
อืม
ที่ใช้ในการควบคุมคุณภาพของตัวเม็ดยาความวัดความกร่อนของเม็ดยาว่าเป็นยังไงบ้างหรือว่าวัดค่าการละลายของเม็ดยา
อาๆๆๆ อาๆๆๆอาๆๆ
ว่ามีการใช้ยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องมือ โชว์การสกัดด้วยไอ้น้ำเป็น steam distillation นะครับว่า
ครับ
ใช้ไอ้น้ำกลั่นออกมาแล้วก็ควบแน่นของตัวน้ำมันหอมระเหยออกมาจากตัวอย่าง
อืม
นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นส่วนเครื่องมือตัวนี้นะครับก็จะเป็นการวัดค่าความหนืด
อืม อืม
ของพวกน้ำมันที่เราทำเช่นน้ำมันเดชาน้ำมันเมตตาน้ำมันการหลุนนะครับที่เราใช้อยู่ก็จะใช้ตัวนี้ในการวัดความหนืดในการควบคุมคุณภาพ
อ๋อ อืม
นะครับซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้ถ้าเป็นส่วนของยาก็จะเป็นส่วนตรงนี้ทั้งหมด
อืม
การใช้อย่างตัว แบบเก่าก็จะเป็นแบบหยด
อือฮึ
บนลิ้นแล้วก็กลืนเข้าไปนะครับแต่ว่าแบบใหม่เนี่ยก็คือเราจะทำเป็น softgel เป็นแคปซูลไป
อืม ในส่วนของกรมควบคุมโรคนะครับก็มีการจัดนิทรรศการนะฮะตั้งแต่ประวัติเลยตั้งแต่เริ่มต้นเลยเป็นการพัฒนาการนะฮะตั้งแต่เริ่มต้นในการจัดการปัญหาโควิด สิบเก้า นะตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนะครับจนประเทศไทยของเราได้รับความชื่นชมในการป้องกันโควิด สิบเก้า ของสาธารณสุขครับเราจะมาดูในส่วนของบูธกรมการแพทย์นะครับบูธกรมการแพทย์วันนี้ได้มานำเสนออะไรบ้างครับผม
สำหรับส่วนของสถาบันโรคผิวหนัง เราก็เอานวัตกรรมนาโน ซี บี ดี มาทำเป็นเครื่องสำอาง
อื
ค่ะ ก็จะมีในรูปของ hair มัน hair serum เซรั่มบำรุงผิว ครีมบำรุงผิว แล้วก็เป็น acne gel เจลแต้มสิวค่ะแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์กลุ่ม
เสนอนะครับ
Skin Intelligence เนาะ
อื มอือๆ
อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มบำรุงผิวทั้งหมดเหมือนกันจะมีตั้งแต่สบู่
อืม
ครีม เซรั่ม
อืม อา
ตามที่เรียนให้ทราบ
อ๋อ โอเค
ต้นไว้ค่ะ
สำหรับวันนี้ผมสราวุธ จบศรีและทีมงานครับ ต้องขอลาทุกท่านไปก่อน และพบกันใหม่ครับกับรายการ สบสขอ talk ได้ในโอกาสครั้งต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ